อาการที่ยกแขนไม่ขึ้นพวกนี้อาจจะมาจากปัญหาของกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านหน้าไหล่เนี่ยมันเกิดการเกร็งตึง การนวดแก้อาการตึง หรืออาการปวดของกล้ามเนื้อเนี่ยสามารถทำได้ครับ เปิดปิดประตูลม ขยับ เพื่อลดอาการตึงของกล้ามเนื้อ เจอคนไข้ที่มีอาการปวดร้าวลงแขนยกแขนไม่ขึ้น ตื่นมาตอนเช้านี่เหมือนแบบแขนแบบเป็นอัมพาตเลยนะครับ อาการพวกนี้สามารถนวดแก้อาการได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีนวดแก้อาการกันครับ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
อาการที่ยกแขนไม่ขึ้นพวกนี้อาจจะมาจากปัญหาของกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านหน้าไหล่เนี่ยมันเกิดการเกร็งตึง หรือมีการฉีกขาดเกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นการนวดแก้อาการตึง หรืออาการปวดของกล้ามเนื้อเนี่ยสามารถทำได้ครับ วิธีการนะให้คนไข้นะนอนหงายในลักษณะนี้ก่อนนะครับ แล้วเหยียดแขนลงไปพร้อมหมุนแขนออกเปิดแขนไว้นะครับ ผ่อนคลายนะครับ พยายามให้คนไข้ผ่อนคลายมากมากๆนะครับ อาจจะขยับตัวในลักษณะนี้เพื่อให้คนไข้รีแลกซ์ที่สุดเนาะเสร็จแล้วนะครับเราเริ่มจากการคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณบ่าต้นบ่าบ่าตรงนี้ก่อน เพื่อจะทำให้กล้ามเนื้อแถวนี้มันคลาย ถ้าเรากดไปเจอกล้ามเนื้อไหนตึงเนี่ยเราคลายก่อนเลยนะ วิธีการก็ กดเข้าไปนะครับ เข้าไปตรงๆก็ได้นะครับ กดไล่ก่อนนะ หาจุดที่มันตึงมันเกร็งก่อนนะครับ อ่าโอเค แบบนี้นะครับ พอเราเจอจุดไหนตึงเกร็งเราก็คลึงคลึงได้คลึง เพื่อจะคลายนะครับตัวกล้ามเนื้อ นี่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เอียงคอคนไข้มาขนาดหนึ่งนิดนึงนะแล้วก็กดไล่เข้าไปชิดๆกับกระดูกต้นคอแบบนี้ นะครับจะเป็นกล้ามเนื้อที่ยาวลงไปที่บริเวณไหล่ นะครับหรือว่าซี่โครงเนาะ พวกนี้ถ้าเผื่อว่าคนไข้ไม่ได้ตึงบ่ามากเราก็เน้นแค่ที่บ่านิดๆหน่อยๆแล้วก็ดูตรงกล้ามเนื้อที่มันตึงหน่อยก็พอแต่ถ้าคนไข้มีอาการตึงบ่าร่วมด้วยเราคลายเยอะๆเลยนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่คนไข้ไม่ตึงมากเราก็นวดตรงบ่านะในท่าเนี่ยนอนหงายแค่นี้ขยับถ้าเจอก้อนกล้ามเนื้อก็คลายตรงนั้นก็พอ แต่ถ้ามันน้อยหน่อยไม่เยอะมากเราก็ข้ามไปเดี๋ยวไปต่อเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่เจอเดี๋ยวผมพาทำต่อตรงนี้นะประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราสามารถจะกดให้มันลึกได้นะครับโดยการให้คนไข้นอนตะแคงนะครับอ่ะให้คนไข้นอนตะแคงให้คนไข้นอนตะแคงนะครับเปิดในลักษณะนี้นะอันนี้ผมเปิดเสื้อให้นิดนึงนะ ปึ๊บแล้วแขนนะเหยียบตรงวางไว้บนลำตัวแบบนี้แล้วเราก็ใช้มือนะครับคลึงเข้าไป คราวนี้ ไล่นะครับพร้อมกับยืดกล้ามเนื้อตรงนี้ คลึง คลึง คลึงโอเคนะครับ ไล่ขึ้นลง สามถึงห้า รอบจุดไหนที่มันตึงเราก็ คลึง คลึงหาจุดที่ตึงด้วยนะครับเพื่อจะลดอาการปวดคนไข้ด้วย ต่อนะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะกดเข้าไปในซอกของต้นคอแบบนี้ นะครับ แล้วก็ไล่ลงมาชิดกับกระดูกต้นคอนะครับ แถวนี้ในกรณีคนที่ตึงบ่านะตึงบ่าแล้วปวดไหล่ทางด้านหน้ายกแขนไม่ขึ้นที่เจอบ่อย พวกนี้ก็กดคลายด้วย ต่อมานะครับเราจะมายืนข้างคนไข้ในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ใช้มือนะจับใต้ไหปลาร้านะครับบริเวณใต้ไหปลาร้าเนี่ยสามารถจะคลึงกล้ามเนื้อที่อยู่ใต้ไหปลาร้าได้เบาๆนะครับ ขยับ นะครับเพื่อลดอาการตึงของกล้ามเนื้อหัวไหล่ร่วมด้วยนะครับ ประมาณนี้ ใช้มือนะครับถ้าใครไม่ถนัดใช้นิ้วมือก็เป็นอุ้งมือเลยนะครับกด เข้าไป แล้วก็ไล่ลงมาถึงขอบทางด้านนอกของหัวไหล่นะครับ แบบนี้นะครับ ปล่อยแขนนะครับ ให้คนไข้ผ่อนคลายถ้าคนไข้รู้สึกเจ็บมาก อ่าผ่อน อืม คลึงนะครับ แบบนี้ โอเค เสร็จแล้วนะครับทีนี้เราจะมาจุดที่เขามักมีปัญหากันเลยคือตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ นี่คลึงจุดที่มีปัญหาเจ็บเลยนะของไบเซปนะครับ กล้ามเนื้อที่มันฉีกขาดนะครับเป็นจุดเกาะนะครับดังนั้นกดเบาๆเนาะ วิธีกดคือกด ไล่ออก กดไล่ออกแบบนี้ อ่า โอเคแล้วก็คลึงที่บริเวณกล้ามเนื้อเขานะครับ แบบนี้ อืม โอเค ทีนี้แขนทางด้านในนะครับบิดแขนออก กดจุดที่มีเป็นกล้ามเนื้อของเขาสามารถนวดได้เต็มที่เลยคือจุดนี้นะจุดนี้เนี่ยสำคัญที่สุด นะครับเวลาตึงปวดเนี่ยแถวนี้มันจะเกร็งนะครับเป็นกล้ามเนื้ออักเสบได้เลย ดังนั้นถ้ามันมันอาการมันผ่านไปแล้วสัก วันสองวันนะเราสามารถนวดได้แต่ถ้าปวดช่วงแรกๆเอาประคบเอาก่อนก็ดีนะครับ ส่วนด้านในด้วยนะครับ แล้วก็ทางด้านนอกแขนต้นแขนแบบนี้ พยายามกดที่กล้ามเนื้ออย่ากดที่กระดูกนะครับกดที่กล้ามเนื้อนะ อืม ตอนนี้ก็จะมีกล้ามเนื้อเยอะครับลายมัด ต่อมาครับต่อมา คือบริเวณแขนนะครับเริ่มจากด้านหลังก่อนก็ได้นะครับแบบนี้ เวลามันปวดร้าวก็จะลงบางคนลงไปที่แขนได้นะครับ ไปที่แขนได้ ขึ้นลง สามถึงห้า รอบนะครับ การหมุนแขนออกทางด้านหน้าหน้าแขนนะครับ นี้ ตรงนี้นะครับ โอเค ครับ ทีนี้ เหลือ เปิดปิดประตูลม ลดการไหลเวียนของเลือดก่อนนะครับวิธีการเนาะกดลงไปตรงนี้ สักสิบวินาที แล้วผ่อน อ่ะ แบบนี้ก็ทำให้ อาการ ตึงปวดยกแขนไม่ขึ้นน้ำเบาขึ้นได้นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อในคนไข้ที่ยกแขนไม่ขึ้นนะลองเอาไปใช้ดูไอการยกแขนไม่ขึ้นนี่อีกอันนึงก็คืออาจจะเกิดการฉีกขาดของเอ็นหัวไหล่นะครับดังนั้นการที่เราจะไปนวดคลายกล้ามเนื้อต้องมั่นใจก่อนว่ามันไม่มีปัญหาฉีกขาดของหัวไหล่นะครับอาจจะไปตรวจก่อนก็ได้ว่าเออไปตรวจแล้วเป็นแค่กล้ามเนื้ออักเสบพวกนี้เราก็สามารถจะทำการนวดคลายกล้ามเนื้อคนไข้ได้สามารถนวดได้ทุกวันนะครับไม่ต้องนวดแรงนวดได้ทุกวันค่อยๆยืดร่วมกับการบริหารแขนไปด้วยก็จะช่วยทำให้อาการตึงปวดแขนเนี่ยดีขึ้นด้วยครับส่วนใครที่นวดแล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้นยังตึงปวดอยู่สามารถไปพบนักกายภาพบำบัดเพื่อวางแผนการรักษาให้ตรงจุดต่อไปนะครับ
ท่านที่อยากมีความรู้เรื่องสุขภาพสามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดเห็นก่อนใคร ท่านจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของพวกเรานะครับ ส่วน YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับ จะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ คอนเทนต์ใหม่ๆ เกี่ยวกับสุขภาพให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ ไลน์เข้ามาได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท บัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี แอท บัณฑิตคลินิกครับ ส่วนท่านที่ต้องการจะรักษาด้วยกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด สามารถนัดหมายได้ทั้งสองสาขาของพวกเราเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ